กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะ NK ดูแลผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาแข็งแรงนะคะและที่สำคัญมีเคอร์ซิตินและก็พลูคาวที่จะบำรุงเซลล์ของคุณให้กลับมามีชีวิตชีวา แล้วก็กลับมาฟื้นฟูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายสามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ได้เลยนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ250 บาท โปร2กล่องเหลือเพียง 4,500 บาทนะคะ 090-089-9996 090-089-9996 นะคะ ไบร์ทนรภัทรนะคะแก้ข่าว teaser เรื่องใหม่ไม่ใช่ก้นผมนะคะไหนขอดูหน่อยได้ไหมคะหน้าตายังไงแล้วก้นเป็นหน้าตายังไงเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้นะคะ อ๋อน้องคนนี้นะคะงานนี้ทำเอาแฟนๆเนี่ยร้องว้าวหนักกันเลยทีเดียวนะคะที่ได้เห็นฉาก love scene นะคะ18 บวกของหนุ่มไบร์ทไหนยังไม่เห็นมีก้นเลยนะคะ นะคะนรภัทรนะคะซึ่ง teaser ละครเรื่องใหม่ของไบร์ทเนี่ยนะคะ อะไรอ่ะ โอ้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  ก็น้องเขานี่ ก็ใช่น้องเขานี่ แต่ก้นอาจจะเปลี่ยนใช่ไหมอาจจะไม่ใช่น้องเขาใช่ไหมแล้วภาพเห็นก้นมีไหมอ่ะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อแล้วทำไมไปบอกว่าไม่ใช่ก้นตัวเองล่ะแหมเสียหมดเลย oneDOriginal เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเพราะว่าเห็นหุ่นแน่นๆนะคะแล้วก็บั้นท้ายเนี่ยแบบเต็มตาเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะ อ๋อ เหรอคะล่าสุดเจอหนุ่มไบร์ทก็ได้ถึงก็ได้ต้องถามนะคะว่าจริงๆแล้ว teaser ก็ค่อนข้างว้าวนะคะไม่คิดว่าจะ มาขนาดนี้เหมือนกันภาพมันสวยด้วยเขาตัดออกมาได้โอเคใน teaser ที่ทุกคนเห็นมันก็แค่นิดเดียวเองแอบดูตัว teaser แล้วมันก็เต็มๆก็แรงก็แรกๆก็เขินๆนะคะแก้ข่าวไม่ใช่ตูดผมนะครับนะคะมันคือการ อะไรอะแค่คัดเดียวที่เป็นก้นของคนอื่นอ๋อใช้ก้นคนอื่นแทน แต่ผิวได้กับหนูเลยนะลูกนะ แต่ผิวหนูเลยนะแต่อาจก็ต้องเชื่อเขานะคะเพราะว่าดูจากก้นแล้วย้อยไปนิดนึงนะคะเพราะว่าน้องไบร์ทน่าจะก้นสวยกว่านี้นะคะแต่คงไม่ใช่ของน้องไบร์ทนะน้องไบร์ทก็คงจะพูดถูกกันนะคะ เปิดตูดนี่เขาพูดเองไม่ใช่กูพูดนะคะเปิดตูดมันก็ต้องเปิดหมดเขาก็ save เราไม่ใช่ตูดเราอ๋อส่วนหลายคนเข้าใจว่าเป็นของเราเก็บไว้ดีกว่าของส่วนตัว ส่วน stand-in เขาก็ช่วยดูนิดหน่อยแต่ผมเนี่ยไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจขนาดนั้นส่วนที่หลายคนบอกว่าทำไมเราไม่ สปิริตก็คือเล่นเล่นเล่นเองเลยเราเป็นนักแสดงมืออาชีพแล้วคือกองเขาก็ save ผมอะครับอ๋อเขาไม่อยากให้ภาพมันหลุดออกไป แต่ด้านข้างนี้ ด้านข้างนี่ก็คือเดี๋ยวเขาก็ cutting ได้นะ อ๋อแต่ก็ดีนะที่หนังเดี๋ยวนี้มันน่ารักนะ มันก็น่ารักนะคะหนังเดี๋ยวนี้น่ารักเชียร์นะคะ อ่ะช็อกวงการขาอ่อนนะคะ Miss Universe นะคะประกาศ ND นิคารากัวลาออกแล้วใกล้จะเป็นข่าวดีแล้วนะคะอัปเดตนะข่าววงการนางงามระดับจักรวาลเชนิสปาลาซิโอสนะคะ Miss Universe 2023 นางงามคนแรกและคว้าตำแหน่งในฐานะสาวงามจากประเทศนิคารากัวอาจจะเป็นคนสุดท้ายด้วยเพราะเขาไม่ให้ประกวดแล้วที่ในภายหลังเนี่ยถูกรัฐบาลสั่งห้ามเข้าประเทศจากกรณีไปปรากฏภาพเจนิสปาลาซิโอสเนี่ยนะเคยเข้าร่วมถนนประท้วงการเมืองเมื่อปี 2018 ล่าสุดนะคะทางองค์กร Miss Universe ได้ประกาศว่าคาเลนเนี่ยนะคะผู้อำนวยการการประกวด Miss Universe Nicaragua ได้ตัดสินใจลาออกนะคะขณะนี้ก็ไม่มีการรายงานถึงผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe คนใหม่ของนิคารากัวไม่มีแล้วค่ะรัฐบาลเขาไม่ประกวดแล้วค่ะคาเลนและทีมงานของเธอไม่ได้มีอำนาจในการถือลิขสิทธิ์ต่อไปและพวกเรายืนหยัดเคียงข้างนะคะเหล่าอะไรอะ partner ที่คอยช่วยขับเคลื่อนนะคะในวงการนางงามและความเป็นมืออาชีพของพวกเธอในการทำงานที่สะท้อนเป็นกระบอกเสียงสู่สังคมอย่างไรก็ตามนะคะเชนิสปาลาซิโอสยังคงดำรงตำแหน่ง Miss Universe ต่อไปนะคะเมื่อไหร่จะไปล่ะลูกซึ่งการลาออกในครั้งนี้นะคะคาเรนก็สืบเนื่องมาจากได้มีการรายงานข่าวว่ารัฐบาลนิคารากัวได้จับกุมสามีและก็ลูกชายของเธอโดยกล่าวว่าสมรู้ร่วมคิดในการก่อกบฏนั่นเองค่ะนะคะND ไปก่อนนะคะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวตัวนางงามก็คงจะไม่ไปหรอกค่ะได้ตั้ง8 ล้านใครจะไปง่ายๆนะคะโอ้นะคะก็น่าสงสารเธอด้วยแหละเชนิสเธอก็เหยียบแผ่นดินแม่เธอไม่ได้แล้วนะคะเป็นนางงามไร้แผ่นดินนะคะเป็นนางงามผู้ลี้ภัยแล้วก็เป็นนางงามที่ไม่มีงานเลยนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ NK นะคะภูคาวเคอร์ซิตินดูแลเซลล์ของคุณในร่างกายของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะวันนี้1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดกล่องละ 2,500 บาท2กล่อง 5,000 ไม่ขายขาย 4,500 บาท 090-089-9996 090-089-9996 นะครับพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ